สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก เมษายนนะคะคุณได้คิงถือคทากลับหัว เขาได้คิงถือเหรียญกลับหัว พลังงานกลับหัวทั้งคู่นะคะ วันนี้ก็ต้องระมัดระวังทั้งเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วย เป็นไปได้อาจจะมีปัญหาทำให้ไม่เข้าใจกัน แล้วก็โดยเฉพาะคุณเนี่ยต้องระวังอารมณ์ให้ดีนะคะ เราอาจจะอารมณ์เสียได้ง่ายหรือไม่ก็ใจร้อนนะคะ แฟนต้องระวังอย่างมากเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินนะ มีไพ่ Love Yourself First แล้วก็ Get More Information นะคะ อย่างที่บอกค่ะ คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องโฟกัสนะคะที่ตัวเองไปก่อนวันนี้อย่าเพิ่งมาพูดคุยกันเรื่องซีเรียสนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิดใจกันหนักกว่าเดิม แล้วก็ Get More Information ก็หมายถึงการก่อนจะตัดสินใจอะไรต้องรอบคอบนะคะ ต้องใจเย็นเนาะ ทั้งเรื่องงานเรื่องรักนะคะ สำหรับคนโสดสนิทก็โฟกัสที่งานไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พลังงานยังไม่ดีนะคะ